สวัสดีครับ วิดีโอนี้อาจะเป็นวิดีโอที่จะมาแนะนำ วิธีการ ปักอย่างไรไม่ให้เป็นกระจุกในช่วงแรกของการเริ่มต้นการปักนะครับ เช่นถ้าหากว่าเราจะปัก ชื่อตัวหนังสือชื่อเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าหลายๆท่านมักจะเจอว่าอาการปักแล้วเจอว่ามันเป็นลงไปกองเป็นกระจุกอยู่ข้างล่างในช่วง ตัวหนังสือแรกๆนะครับ ก็หลักๆนะครับ มันจะเกิดจากเราไม่ได้จับหางด้ายนะครับ เวลาที่เริ่มปักนะครับ สาเหตุก็คือว่าดูนะครับช่วงนี้นะครับ ตรงนี้คือเราเรียกว่านางกวักนะครับ เหล็กที่ขึ้นลงนะครับ อ่าหรือตัวกระตุกด้ายนะครับ หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า take up lever นะครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะเป็นจังหวะที่เราร้อยด้ายขึ้นมาข้างบนแล้วก็คล้องเข้าตัวนี้นะครับ จักรเย็บก็เหมือนกันนะครับ จะมีตัวนี้นะครับ ผมขออธิบายในการทำงานนะครับ อ่า เวลาที่ อันนี้ผมจะหมุนวงล้อด้านข้างหรือพูเล่นะครับ หรือแฮนด์วิวแล้วแต่จะเรียกนะครับ ผมจะหมุนลงปักเข็มลงนะครับ สังเกตดูว่าจังหวะที่เข็มลงนะครับ ด้ายตรงนี้จะหย่อนเห็นไหมครับ ด้ายหย่อนนะ จังหวะที่ด้ายหย่อนนี่แหละครับไอตัวฮุกข้างล่างเขาก็ก็จะตวัดนะครับตวัดเกี่ยวเกี่ยวเข้ากับไอตัวห่วง ที่เข็มได้สร้างขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่จับหางด้ายเนี่ยด้วยความหย่อนของเส้นด้ายตรงบริเวณนี้ มันก็อาจจะถูกตวัดลงไปกองเป็นกระจุกอยู่ข้างล่างนะครับด้วยความเร็วของจักร นะครับ นี่นะครับ ขึ้นตึงนะครับ ลงหย่อนเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับขึ้นตึง ลงหย่อนนะครับ ด้วยความหย่อนนี่แหละครับจะทำให้มันเป็นกระจุกได้ง่ายนะครับ แต่ การทำงานของจักรมันจะเป็นอย่างนี้เรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นมันจึงจะต้องมีตัว สปริงหนวดกุ้งที่อยู่ตรงบริเวณนี้เพื่อคอยชดเชยความตึงของมันนะครับอันนี้ผมจะไม่เอ่ยถึงนะมันจะเข้าใจยากไปนะครับ ขอเอ่ยถึงแต่เพียงแค่ จะบอกว่าทำไมทำยังไงมันถึงจะไม่เป็นกระจุกแค่นั้นก็พอนะครับ ครับง่ายง่ายง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากแค่เพียง เราจับปลายหางด้ายไว้เวลาที่เราจะเริ่มต้นเย็บนะครับจับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดสั่งงานปักได้เลย นะครับ อ่า แล้วพอจับปักไปสักนิดนึงเราก็ทำการหยุดจักรนะครับ หยุดจักรแล้วก็ตัดหางด้ายออกครับ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับ แล้วเราก็สั่งงานปักต่อนะครับ ครับถ้าท่านลูกค้าทำแบบนี้อาการที่ปักเป็นกระจุกหรืออุบัติเหตุในการทำงานของท่านน่ะก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่าถ้าเราไม่ตัดหางด้ายอ่าถ้าเราไม่จับหางด้ายมันจะเป็นยังไงนะครับผมจะกดตัดด้ายก่อน อ่า ผมจะปล่อยอย่างนี้นะครับอ่าลูกค้าหลายท่านจะปล่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดสั่งงานปักนะครับอ่า เนี่ยครับด้วยความที่ด้ายมันหย่อนๆอย่างเงี้ยมันจะมีความสุ่มเสี่ยงมากเลยที่จะถูกตวัดลงไปข้างล่างกองเป็นกระจุกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับอ่ามันจะเสี่ยงนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีก็จับหางด้ายไว้ก่อนนะครับ ลองทำดูนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านลูกค้านะครับ อุบัติเหตุระหว่างการทำงานก็น่าจะเกิดขึ้นน้อยลงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ